มาครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีจะพาชมซีรีส์7ครับผมยนต์โฉมว่าซีรีส์7สวยงามขนาดไหนเนาะครับผมเนาะไปมาเบิ่งกันครับผม บ่าวอีจะพาสตาร์ทรถครับผมวันนี้ โดยช่างผู้ชำนาญงานใส่ละช่างเขานายช่าง นายช่างอันนาเบิ่งกล่องเลยดิเฮ็ดจะได้สิสตาร์ทได้เหรอ วิธีจะสตาร์ทวิธีสตาร์ทจะทำยังไง
พ่วงแบตก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแบตก่อนแบตตรงนี้บ่
อ๋อนี่พ่วงแบตมันเหรอ
พ่วงแล้ว
อันนี้เปิดให้ยังเนี่ยครับเปิดกล้องให้ยังเนี่ย
อันนี้เพิ่นพาต้องล่อเก้าหาหรือเก้านุ่งก็ได้เพราะว่ารถเก่าแล้ว
โอ้ รอน้ำมันเลยเบนซินได้ป่ะครับ
แม่นครับแม่น
อ๋อ เอารอเนี่ยได้ครับลองเบิ่งเฮ็ดจังไดครับเฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ติล่ะ
ผมนี่นะครับไม่ความรู้จักเลยครับ
โอ้เฮ็ดแบบนี้ได้บ่เอาขีดกับไฟใส่ติล่ะครับบัดนี้ขีดไฟแสงใส่ <laughs> รอเบิ่งครับนี่ มิติใหม่แห่งการสตาร์ทรถ ซีรีส์700ครับผมซีรีส์700เครื่อง420แรงม้า เอาสร้างเอา เฮึบเฮึบ บ่ติดบ่ เป็นจังไดเหรอ ได้บ่ติ วิธีการพ่วงแบตที่ถูกต้อง โดยช่างผู้ชำนาญงานของเราเนื่องจากว่าสายพ่วง มันไส้มันน้อยเกินไปครับทองแดงมันน้อยเกินไปมันสตาร์ทไม่ติดก็เลยเอาสายเชื่อมมาทำครับผม นี่แบบนี้พี่น้อง ตรงสายกาวนี่ก็ใส่เหล็กเลยครับผม อ่ะสตาร์ทได้เดี๋ยวเหยียบสายกาวให้
แล้วก็ไฟก็บ่แห้ง
นะ
ไฟก็มอดเลย
ไม่ไฟบ่ เดี๋ยว เอา เดี๋ยวบอกเป็นสายพ่วง ฮะ โอ้ อีกเล็กอีกเล็กอีกเล็ก เฮ้ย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  เป็นสายบ่เป็นสายบ่ หลังจากที่เฮาสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้ว เริ่มทำการเอาหัวลงเลยครับผม จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้ นี่มีปุ่มกดยกหัวขึ้นยกหัวลงอยู่ตรงนี้
ทุกรุ่นจะดูด้านข้าง แต่รุ่นนี้รุ่นซีรีส์7
ซีรีส์7จะเอาหัวลงตรงนี้ครับผม หลังจากลงเสร็จก็จะทำการล็อกตรงนี้ครับผม นี่จะมีสลักล็อกอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย เป็นอันว่าเสร็จสิ้นล็อกแล้วครับผม
แค่นี้มาล็อก
ล็อกแล้ว
เนี่ยบ่
เช็คความเรียบร้อยว่าล็อกไหม ไปมาอีกจะเอาไปจอดครับผมไปครับพี่น้องเดี๋ยวมาเดี๋ยวเสียงก่อน นะครับพี่น้องบ่าวอีจะพาไปชมภายในซีรีส์7ครับผม ภายใน VIP นะครับผม แต่ก่อนอย่างสวยเลยครับ แต่ก่อนภายในอย่างงามเลยนะพี่น้อง เนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุครับผม ก็เลยได้เปลี่ยนหัวใหม่ แต่ก็ยังโอเคอยู่ครับภายในอย่างสวยครับผม ภายใน VIP เนี่ยมีเครื่องเสียง แล้วก็มีระบบจอด้วยครับผม นี่คอนโซลของซีรีส์7นะครับ7เกียร์เดินหน้าครับผม เครื่อง 420 แรงม้าครับผม เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับเนาะ งามมากครับพี่น้อง คันนี้ยังว่างครับ พนักงานยังไม่มีเลย ยังว่างครับผม มาครับพี่น้องบ่าวอีจะพาไปสัมภาษณ์ครับผม ไปสัมภาษณ์น้องใหม่ครับผม น้องใหม่เพิ่นเพิ่งมารับรถวันแรกครับผม พาไปสัมภาษณ์เพิ่นครับผม เพิ่นกำลังล้างรถอยู่ เพิ่นกำลังมามือแรกครับผม นี่นะครับ คนหักรถกันแบบนี้นะครับ มารับรถก็ต้องมาล้างรถครับผม
ต้องล้างรถครับทำความสะอาดรถเนาะ
ล้างรถเพื่อเตรียมรับงาน ยังไม่ทันได้งานบ่ครับ
ยังบ่ได้งานยังอยู่
โอ้ลงแฟบยางดีเลยครับผม ลงแฟบยางดี เงาวับเลยตัวเดียวอันนารถล่างอยู่ครับนารถ
ทุกสอบมารถเซ็ตเอา
โอเซ็ตบ่ครับบ่ได้ล่างบ่นารถเดียวบ่ผมว่าสิเอาอันผงซักฟอกล่างเลยบ่แม่นบ่
บ่ แต่มันถือกองไฟเขาบ่กล้าเอา
<laughs> นึกว่าล้างหน้ารถนะ
เช็ดเอาหน้ารถเช็ดเอา
นี่แหละครับพี่น้องชีวิตคนขับรถก็แบบนี้แหละครับผม บ่ว่าแต่อยู่บริษัทใดฮะเฮามารับรถเฮาก็ต้องมาเช็ครถมาล้างรถเฮานำฮะเฮาล้างเฮาเช็ดนี่เฮาก็จะเห็นจุดบกพร่องมันนะฮะถ้ามีตรงไหนบกพร่องเฮาก็ไปซ่อมนะครับเฮามารับรถมือแรกครับผมบ่แม่นว่ามารับมือแรกสตาร์ทตึมไปแล่นงานเลยเด้อฮะบ่ฮู้เลยว่ารถพังหรือบ่พังฮะ ต้องมาล้างทำความสะอาดและมาเช็คเบื้องต้นครับผม ตรงไหนพังตรงไหนเสียเฮาก็จะได้แจ้งซ่อมทันท่วงทีเนาะครับ เพิ่นเป็นคนใหม่ใหม่แต่บริษัทนี่เด้อฮะแต่ว่าเก่าประสบการณ์นะฮะบ่แม่นว่าใหม่มาเลยเด้อใหม่อยู่ใหม่บริษัทนี่ครับผมแต่ว่าเก่าประสบการณ์มาจากบริษัทอื่นแล้วครับผม ถ้าเป็น FC ทางจังหวัดอุบลสิคุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นอยู่ครับว่าเพิ่นเป็นผู้ใดเนาะ <laughs> สิงสองฝั่งได้เลยฮะสิงสองฝั่ง มี FC ทางสปป.ลาวอยู่บ่ <laughs> เห็นหน้านี่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยได้ว่าผู้ใดเด้อ พามาเบิ่งเพิ่นเช็ครถเพิ่นล้างรถเนาะครับผมเนาะ พนักงานเพิ่นมาใหม่ครับผมบ่าวอิฐจะพาเบิ่งลานบริษัทบ่าวอิฐคร่าวๆครับผม อย่างกว้างครับผม โอเคครับพี่น้อง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมบ่าวอิฐกับพามาส้มซีรีส์700ครับผม วิธีการสตาร์ทเนาะวิธีการสตาร์ทเนื่องจากว่าระบบอยากรวนนิดนึงครับผมวิธีการสตาร์ทจังไดเนาะและวิธีพ่วงแบตครับผมและก็พายนโฉมคร่าวๆของซีรีส์7ครับผมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ